เฮ้ยพี่ชวา
ช่วยด้วย
นี่
ขอตังค์หน่อยครับ ผมผมช่วยแล้วผมขอตังค์หน่อยได้ไหมครับ
นี่ พี่จะมาขอตังอะไรฉันเนี่ยนี่ เพราะพี่คนเดียวเลยรู้ไหม
อะไร
ให้ฉันมาขอทานแบบนี้ดูสิเนี่ยโดนปั้มมาเลย
ใครใครเป็นพี่ใครเป็นพี่คุณครับ
อ่ะ
ก็พี่ทิวา
ก็พี่นั่นแหละพี่ทิวาแกนะพี่ฉัน
นี่คุณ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 จำคนผิดเลยครับผมไม่ใช่ชื่อทิวาครับ
เฮ้ย จำคนผิด
ผม
ก็หน้ามันพี่ทิวาชัดๆมันจะไม่ใช่ได้ยังไงวะ
ผมเป็นขอทานครับ
เป็นขอทาน
ผมเป็นขอทานนะครับชื่อว่าเทวฤทธิ์ครับ
ขอทาน
ถ้า
มึงชื่อเทวินเปล่า
ไม่ใช่ถ้าเกิดบอกว่าชื่อเทวิน
เทวลิต
ขอทาน
เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราเป็นเจ้าไง
เทวลิตใครวะเทวลิต
อ๋อ เลยชื่อ เลยชื่อเทวฤทธิ์
เทวฤทธิ์
ไอ้เฮียดีนะเล่นอยู่กรุงเทพถ้าเทวฤทธิ์กูคิดว่ากฤษดานครสวรรค์เลยเนี่ย
ชื่อยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ชื่อแปลกๆ
เดี๋ยวก่อนนะครับเมื่อกี้นี้โดนไล่ปั้มเหรอครับ
เดี๋ยวก่อนเธอพูดจริงเหรอเนี่ย
จริงสิฉันไม่ใช่ทิวาทิวาคือใครฉันยังไม่รู้เลยแต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมเธอถึงโดนไล่ปั้มมาลองบอกข้าพเจ้าหน่อยสิ
ก็ ฉันฉันออกมาขอทาน
เราเจอไอดอลเราแล้วเราเจอขอทานตัวจริงแล้ว
ไม่ใช่จริงๆหรอเนี่ย
เราต้องไปขอให้หมดวิชาขอทานมีแค่ไหนเราต้องขอให้หมด
แต่หน้ามันใช่ แต่เขาก็ดูแปลกๆอยู่นะ
โอ้โหจิพาย หนีเสือปะจระเข้เขาแล้วกูว่า
ลุกลี้ลุกลนยังไงไม่รู้
เป็นขอทานจริงๆเหรอครับ
ใช่จ้ะ
เออ สอนหน่อยสิขอทานยังไงให้ได้ตังค์เยอะๆอะครับ
ขอทานยังไงให้ได้ตังค์เยอะๆทำอะไรน่ะ
อืมทำไมไม่เหม็นกินอับเลยจักรแล้ทำไมไม่ดำเลยเป็นขอทานอะ
เดี๋ยวสิ
โอ้ยอย่าไปโดนตัวเขาที่
ฮะ
นี่ขอทานไม่จำเป็นต้องสกปรกหรอกนะจ๊ะ
จริงเหรอ
ใช่แล้วที่สำคัญเนี่ย ฉันเกิดมาเป็นขอทานก็จริง
อืม
แต่ว่าฉันไม่ได้อยาก เกิดมาเป็นขอทานแบบนี้หรอกจ้ะ
เอ้า ไม่อยากเกิดเป็นขอทานแล้วอยากจะเกิดเป็นอะไรล่ะ
เธอดูสิ ฉันน่ะอยากเกิดเป็นเจ้านะจ๊ะ
อยากเกิดเป็นเจ้าเหรอ
ใช่
ชีวิตนี้อยากเป็นเจ้า
ก็ใช่นะสิ
ทำไมมันช่างต่างจากเราเหลือเกิน
มึงคุยกับใครนักหนาวะ
ป้องหน้าป้องหน้า มันช่างต่างกับเราเหลือเกิน
ทำไมลุกลี้ลุกลนแปลกๆเนาะ
เราเกิดมาเป็นเจ้าแต่เราอยากจะเป็นขอทานหรือว่านี่คงจะเป็นบุพเพสันนิวาสที่ทำให้เราได้มาเจอกันทำให้สร้างสรรค์ทำให้ขอทานมาเจอกับเจ้าเราต้องสลับความฝันกันแล้วล่ะ
มึงเล่นคนเดียวไหมกูว่าจะดีสนุกนะ
คุยกับแม่ซื้อเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
พี่ลิเกป้องแปลกๆ
งั้นข้าจะบอกความจริงให้ฟัง
พระองค์ท่านอย่านะ
ข้านี้มิใช่สามัญชนคนธรรมดาแต่อย่างใด ข้าเป็นองค์พระมหากษัตริย์ในนามของราชบุตรเทวิน
พระมหากษัตริย์ ขอเดชะ
ไอ้เดชะนี่เป็นใครทำไมคนขอตลอดเลยในเมืองก็มีคนขอ
โอ้ ใน
เปลี่ยนได้ไหม
ในเมืองเขาคุยกันแบบนี้
อ๋อเหรอ
หม่อมฉันมีตาหามีแววไม่นะเพคะ ไม่รู้จริงๆว่าพระองค์ท่านเป็นเจ้า
นี่จะพูดคำราชาศัพท์ด้วยได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ
ขอดูมือเจ้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้สิ
โอ้โหทำไมมัน
เห็นอะไรหรือเปล่า
ทำไมมันดูแบบยังไงก็ไม่รู้อ่ะสกปรกกว่าฉันอีกอ่ะ
ว่ากูสกปรกซะแล้ว
พระองค์ท่านกลับเมืองเถอะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง กูทำให้ความฝันเป็นจริงแล้ว
โอ้ยกลับเมืองเถอะ
นี่นะถึงกูจะเป็นขอทานไม่ได้แต่กูต้องมีเมียเป็นขอทาน
เขาซุบซิบอะไรกัน
โอ้ย
เดี๋ยว
คือว่าหม่อมฉัน อยากเป็น
เฮ้ยพระองค์อย่าไปดมเขาที่
ไม่เหม็นว่ะ
เขาไม่เหม็นหรอกอีตัวข้างหลังนู่นเหม็นจักรแลดำด้วยกับฉันไปเดินดูมาแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนนะ ความฝันเธออยากเป็นเจ้า
ใช่จ้ะ
ความฝันของฉันฉันอยากจะเป็นขอทาน
อยากเป็นขอทาน
เรามาแลกกันไหมมาแลกความฝันกัน
ค่ะ
เธอไปเป็นเจ้าในเมืองส่วนฉันไปเป็นขอทาน
ใครกันเขาอยากเป็นขอทานนะจ๊ะ
เพราะฉันไงอยากเป็นขอทาน
มันแลกกันได้ด้วยเหรอ
แลกกันได้ไหมล่ะอ่ะงั้นคนละครึ่งคนละครึ่งดีกว่า เอาการเป็นเจ้ากับเป็นขอทานมาผสมพันธุ์กัน
ผสมกันเฉยๆ จะไปผสมพันธุ์กันทำไมเล่า ผายนี่ก็ลูกออกมาครึ่งหนึ่งถือกะลาอีกครึ่งหนึ่งถือทอง
ผสม
เอามาผสมกัน แต่ก่อนที่จะผสมเธอต้องทำอย่างหนึ่งก่อน
ทำอะไรเหรอจ๊ะ
เธอต้องเป็นพระมเหสีเทียบพระที่ของฉัน
เป็นพระมเหสี
ถูกต้อง
พระองค์ท่านพูดจริงๆเหรอเพคะ
จริงๆสิ
ปากหวานจังเลย ไม่น่าเชื่อเลย ว่าจะได้มาเจอเจ้าตัวเป็นๆแบบนี้
พี่ก็ชอบยอลูก
เรามามองกันสองคน ดูโน่น นะดวงจันทร์
ดูดวงจันทร์นะจ๊ะทาแป้งจักรแล้มั้งหรือเปล่า
มองอะไรที่ไหน กัน ดู นั่น
สูงๆนะลูกสูงๆหน่อยมืออยู่นี่
ดวงเดือน
มืออยู่นี่มือ
มีชื่อเหมือนดวงเดียวดังว่าเขาสร้างให้มา ส่องฟ้ายามค่ำ
อีนี่
เขาว่าเดือนงายแล้วทำไมเดือนความ
เกี้ยวต่ำจังเลย
ร้ายจริงถ้อยคำไม่เอานะ ถามมาใหม
พระองค์อย่าไปต่บตูดเขาทำไมเล่า
ระวังตัวหน่อยสิ
เดี๋ยวตกใจก็ตดแตก
มติว่าเราได้เข้าเรือนหอ
พะเนาพะนอพี่จูบควันใจ
จูบแล้วแนะนำว่าทำชะไหน
ใจเย็นๆนะพระองค์
ไม่ล้างแลมไก่นอนกอดทุกวัน
พอเพียงแค่นี้หรือจะมีลูกเต้า
เรื่องมันยืดยาวไว้อธิบายในห้อง
เราจะไปที่ไหน ดี ที่นี่ มีคน มอ
ไม่มีใครหรอกแต่มีแต่ตากล้อง
ง คนมองอ่ะ
ไป โรงแรมเพื่อทดลองลอง
โรงเรียน
เธอจะต้อง
โรงแรมเดี๋ยวให้ตากล้องไป
ไม่อายครู
เรียนแบบไหน ใจ อยากรู้ขอวอนให้ครู ช่วยสอนแต่ต้น
รับรองชาตินี้ ไม่มีมองมน สามปีสี่คน
ไม่จนก็เลี้ยงไม่โต โอ้ยจะได้เป็นมเหสีเจ้า
ถูกต้อง
จะได้อยู่ในเมืองจริงๆแล้ว
อย่าลืมเอากะลาเข้าไปด้วยนะ
หรอ สมมุติว่าเราได้เข้าเรือนหอ
เชื่อ เฮ้ยเต้นไปอีหนูเดี๋ยวพี่นั่งดู
พเนาพนอพี่จูบควันใจ
หมุนโชว์พี่ด้วยหมุนโชว์พี่ด้วย
จูบแล้วแน่นะว่าทำชะไหน
เออ ดีมาก เต้นเยอะๆเต้นเยอะๆ
ไม่ล้ามแรงไกลนอนกอดทุกวัน
เออเต้นไปลูก
อ๋อเพียงแค่นี้หรือจะมีลูกเต้า
เต้นไปลูกเออ
เรื่องมันยืดยาวไว้อธิบายในห้อ
ดีมากลูก
จริงเหรอ
ง
เราจะไปที่ไหนดี ที่นี่มีคนมอง
ไปโรงเรียนเพื่อทดลองเธอจะต้องไม่อายคร
เต้นไปลูก
เรียนแบบไหน
ู
โชว์ไป
ใจอยากรู้ขอวอนให้ครูช่วยสอนแต่ต้น
อ่ะ หันหน้าดูลูก
รับรองชาตินี
เออ้
ไม่มีมองมน
ทำไมจ๊ะ
สามปีเจ็ดคน
สี่พอมั้ง
โอ้เจ็ดคนเลยเหรอ
แฝดไงแฝด
ไม่ไหวหรอก
อ๋อ
แฝดสอง
ฝาแขด
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
หมายเลขบัญชีนะครับที่ขึ้นอยู่
ให้เขาไปเถอะ
ด้านล่างสามารถโอนเข้า
นี่
กลับเมือง
มาช่วยเหลือได้นะครับ
เดี๋ยวก่อน
ทำไมล่ะ
จะรีบกลับเมืองได้ไงล่ะเพคะ คือว่า หม่อมฉันมีแม่ก็คือยายแจ้งตาบอดต้องไปบอกแม่ก่อนนะจ๊ะ
อีแจ้ง
ตาบอดเหรอ
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวจะพาแม่เข้าไปในเมืองด้วยไป
จริงเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะไปสู่ขอเลยที่บ้านเลย
เป็นบุญของฉันจริงๆนะจ๊ะ
บันไลแล้วไปบ้านอีอีแจ้ง
รีบไปจ้ะจ๊ะ